ผม
เนี่ยคือช็อตเด็ดครับท่าน เมนูที่ท่าน ลูกค้าของท่านสรรหาเรียกร้องมากนี่แหละดูเลย
อืม
อันนี้ทอดขึ้นแล้วนะท่านนะตอนนี้ดูตอนลงทอดนะท่านนะ
อ่าฮะ
พอเสร็จความสำคัญตรงเนี้ยมัน
นี่ครับ
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ถือว่า ต้องอย่างนี้เลยนะท่านแบบนี้เลยเนี่ยดูของสดกับของทอด
นี่ครับ
เป็นแบบนี้จริงๆท่าน ความอร่อยงานนี้
อืม
มันก็จะเป็นข้าวมันนะท่านท่านซูมให้
อ่าฮะ นี่ครับ
ลูกค้า
คา
ของท่านดู
อืม
เผื่อมีงานใหญ่ๆท่านก็จะมาใช้บริการของโกชู
นี่ครับ ครับนี่
เที่ยวนี้ได้ยินข่าวว่าไปเที่ยวน้ำตกใช่ไหม
ครับผม
มันร้อนใช่ไหมท่านจัดทัวร์หนักเลยใช่ไหม
ครับผม ครับ
ยินดีด้วยนะท่านนะ เห็นบอกว่าจะไปนครนายกใช่ไหม
ครับผม
นั่นแหละ ล่องแก่ง น้ำตกลูกเล็กเลยแหละใช่ไหมครับท่าน
ครับผม
ยินดีด้วยยินดีด้วย เศรษฐกิจกำลังฟื้นตัวนะท่านนะทัวร์งานเที่ยวนี้ก็
ครับ
เริ่มเข้ามานะ ท่านก็ ทั้งเป็นหนุ่มนี่ก็โอ้โหถือว่าจัดลูกค้านี่ชอบใจมาก นักท่องเที่ยวของท่านเนี่ย
ต้องให้บริการถึงใจลูกค้าครับถึงใจอยู่กับเรา
ครับ ดูซูมข้าวมันนะท่านนี่คือข้าวมันนะครับ
อ่า อ่า
ที่จะใส่หน้ากุ้ง
ครับ
ปกติท่านจะเห็นแต่ข้าวมันหน้าไก่ใช่ไหม
เออ ครับประมาณนี้
วันนี้ท่านเห็นข้าวมันหน้ากุ้งท่านงงไหมท่าน
เออ <laughs> ไม่ธรรมดาครับ
ไม่ธรรมดาท่าน
ยิ่งกว่าชายามิตรชัยครับมาเนี่ยระดับโคตรเขาเรียกว่าโจชิงฉือยังอายใช่ไหม
เราเป็นเล่นเลย
<laughs> ให้มันรู้ซะบ้างไป
เมื่อก่อนเนี่ยเพื่อนชอบล้อ
เออ เออหน้าตาเหมือนนะ
วันนี้โกโจยฉือไอ้โจยฉือเป็นใครใครบางคนยังไม่รู้นะ
เออ ครับผม
มุกเทวดาโอ้ย
เออ
ขนาดนั้นเลยเลยคิดเล่นได้ครับล้อเล่นนะครับ
เออ เออ เราในของจริงไอ้โจรถือในของปลอมมัน
จริงๆ
จะถ่ายทำหนังอันนี้เราของจริงครับอันนี้เราของจริงครับ
เรา
ของจริงครับ
จริงๆแล้วเนี่ย
ครับครับผม
อาหารเนี่ยเราก็อยากให้ลูกค้าได้ทาน
ครับ ครับ
ของดีของอร่อย ครับโอเคนะท่านนะ
ครับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วต้องมาดูอีกรอบหนึ่งนะท่าน
ว่าดูนี่ครับ ดูอันนี้แล้ววันนี้ นี่ครับผู้จัดการครับ
ท่านสุ
ดูหน้าผู้จัดการเลย <laughs> เรียกสั่งได้ครับผู้จัดการส่วนตัวครับไม่ธรรมดาครับมีผู้จัดการด้วยครับ
สั่งได้ นี่แหละครับก็
นี่ครับดูสวยขนาดไหนครับนี่ดูสวยนี่ครับดูแล้วดูใกล้ๆครับสวย
เราอยากให้ลูกค้า ทานของแปลกๆใหม่ๆครับ
นี่ดีดีดูอีกทีครับนี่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 
ดูอีกทีหนึ่งนี่ดูวิธีลงนะท่านนะ
นี่ครับดูวิธีลงประกันนะครับดู
ดูนะท่านนะนี่นะ
กันนะครับ ดูครับดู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 ครับดู ต้องเห็นกันจ่าๆครับไม่มีการหลอกลวงครับ ของเรามือหนึ่งจริงๆครับเชฟของเรา ไม่เป็นน้ำร้อนเต็มใส่มือนะครับทำไปเล่นนะครับ การวางของพวกนี้ในการทอด ไม่ได้นะครับ อันตรายมากนะครับนี่แหละครับเห็นนะครับ
อย่าลอกเลียนแบบนะท่านนะ
นี่แหละของแท้เลย
นี่แหละของแท้เลย
นี่ครับ สวยงามจริงๆครับคลิปนี้ก็สวัสดีด้วยครับ กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีนะครับแล้วดูตอนจบอีกทีนะท่านดูอีกช็อตหนึ่งนะท่านนะ
ถ้าหาก ถ้าติดต่อ เอาไปทำงานเรื่องงานบวชงานแต่งก็โกชูนะครับ ทักเข้ามาครับบริการส่ง อะไรนะเคอรี่เรื่องไปอะไรนะ
LINE MAN
LINE MAN ครับผมครับไม่ธรรมดาครับแถวพุทธมณฑลสาย4สาย5ครับท่านรับงานครับท่านรับงานทุกที่ครับสาย4สาย5ไม่มีปัญหาครับพุทธมณฑลสาย4เลยครับผม
มาเลยมาเลย มาเลยไม่ต้องผ่าน
ครับ
LINE MAN
มาเลยครับ
ถ้าอยู่แถวนี้
เอื้ออาทรพระนครชื่นชุ่มนะครับตรงติ
หน้าชุมชนบ้านเอื้อเรานี่แหละ
ครับ
สายสี่ครับ
ทางเข้าก็ปทุมล้ม11วัดนครพลีแล้วเข้ามาประมาณอีก300เมตรครับ
300 เมตรครับ300 เมตรประมาณ
ถึงแล้วครับตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ
มีเซเว่นอยู่2เซเว่นแหละ
ครับนี่แหละครับก็มาหาโกชูได้นะครับ
อยู่ซ้ายอยู่ขวามือ
ครับทีนี้ก็ขอคำว่ากล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ